ผมชัดเจนพันธุ์ข้าวครับวันนี้ก็พาทุกท่านมาดูนะครับ แปลงนานะครับ แปลงนา หลังจากฝนตกพายุเข้านะครับ น้ำก็เต็มแปลง นะครับมาเดินดูสำรวจแปลงกันครับ เราจะเห็นว่านะครับ ในแปลงนะครับ ก็ยังมีหญ้ามีวัชพืชเกิดขึ้นอยู่นะครับ ตรงนู้นครับส่วนใหญ่จะเป็นผักปอดนานะครับ เป็นจุดที่อยู่สูงเนาะนะครับ เป็นจุดที่เป็นจุดดอนนะครับ นาเราไม่ได้เรียบเสมอกัน 100% นะครับจุดที่มันดอนมันก็จะมี นะครับ พวกผักปอดนาขาเขียดเกิดขึ้นนะครับไหนมองไปก็จะเห็นนะครับ คือระหว่างร่องจะไม่ใสนะครับ มองไม่เห็นน้ำก็จะเป็นต้นหญ้า นะครับ แล้วก็บางส่วนก็จะมีจุดที่เป็นต้นข้าวสีจางๆอยู่ฝั่งนู้นนะครับ อันนี้ก็เป็นข้าวที่ผมนำมาซ่อมนะครับ เอาข้าวมาซ่อม เอาข้าวที่ตกกล้านะครับ อายุเดือนกว่ามาซ่อม ก็จะทำให้นะครับสีแตกต่างกันไปบ้างอยู่นิดหน่อยนะครับ ทำไมต้องซ่อมครับ เพราะว่า <laughs> บางจุดนะครับ ข้าวเราตั้งไม่ตรงเนี้ย พอน้ำเข้ามาเยอะๆ มันก็ท่วมนะครับ มันก็ท่วมยอดทำให้ข้าวตายเป็นบางจุดนะครับ ผมก็ต้องมาไล่เก็บไล่ซ่อมนะครับ เพื่อผลผลิต นะครับ ที่เต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ